ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมยังอยู่ที่ซันตุง ซันตุงนั้นเป็นมณฑลที่มีประชากรเกือบ100 ล้านคน ที่สำคัญนอกจากชายทะเลที่ยาวถึง 3,000 กิโลแล้ว ซันตุงนั้นยังเป็นมณฑลที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยวัฒนธรรม อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเรื่องราวต่างๆวันนี้ผมมานั่งอยู่ในห้องห้องหนึ่ง ของ เรียกว่าพิพิธภัณฑ์ว่าว แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ว่าวที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียว แล้วที่นั่งใกล้กับผมนี้ชื่อคุณลุงเฉียนเฉียนเจี้ยนกัวนะครับคุณลุงเฉียนเนี่ยเป็นคนของเวยฟังนะครับแล้วก็เป็นคนที่รักแล้วก็ชอบนะฮะเรื่องว่าวมาตั้งแต่เด็กๆที่นี่ทุกปีจะมีการแข่งขันกันเรื่องว่าวคุณลุงเฉียนนั้นเป็นคนออกแบบว่าวอันนี้เป็นว่าวที่ของคุณลุงเฉียนทำเมื่อประมาณ20กว่าปีที่แล้ว นะครับว่าวอันนี้ก็เป็นว่าวที่เรียกว่าถ้าดูแล้วไม่เหมือนว่าวใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วก็เป็นว่าวครับเพราะข้างหลังนั้น มีโครง ที่ทำด้วยไม้ไผ่ นะครับแล้วส่วนอีกอันนึงนะครับที่ตอนนี้ที่คุณลุงเฉียนถืออยู่ตอนนี้นี่ก็เป็นว่าวที่ถือว่าเป็น ว่าวที่มีเอกลักษณ์นะฮะเพราะทำด้วยผ้า วันนี้หลังจาก 2,000 กว่าปีมาแล้วคุณลุงเฉียนเป็นผู้ที่ยังพัฒนายังศึกษายังคิดค้นเรื่องว่าวและพิพิธภัณฑ์อันนี้เกิดขึ้นมาได้ก็เพราะว่า เรื่องของการท่องเที่ยวครับของจีนนั้นได้สร้างเมืองนี้ให้เป็นเมืองว่าวครับ เมืองนี้เป็นเมืองว่าวเพราะว่ามีอดีต มีประวัติศาสตร์ของเมืองนี้แล้วเมืองนี้ที่สำคัญที่สุดเขาบอกว่าความชื้นก็ดี ความเร็วของลมก็ดีเหมาะสำหรับเล่นว่าวครับ พิพิธภัณฑ์อันนี้พอสร้างขึ้นมาแล้วเขานำว่าวสารพัดอย่างเลยครับอยู่ในนี้เยอะมากมีพื้นที่10,000 กว่าตารางเมตร ใหญ่มากทีเดียวและห้องนี้ครับเป็นห้องที่รัฐบาลสร้างให้แล้วยกให้กับคุณลุงเฉียนซึ่งเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญของการคิดค้นเรื่องว่าวมาทำงานที่นี่ฉะนั้นใครก็แล้วแต่ ที่สนใจเรื่องว่าวครับเมื่อมาถึงพิพิธภัณฑ์นี้ก็สามารถที่จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกับลุงเฉียนได้ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าเรื่องเล็กๆแต่เป็นเรื่องที่มีประวัติศาสตร์ เป็นเรื่องมีที่มาแล้วเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้ก็คือเรื่องว่าวนั้น ประเทศจีน ได้ลงทุนประเทศจีนได้ส่งเสริม ทำให้เกิดการเป็นการแข่งขัน ว่าวสากลที่นี่มาทั้งหมด 29 ครั้งแล้วครับ ทุกปีจะมีการแข่งขันว่าวแล้วก็จะเชิญทางด้านกรรมการทั่วโลกครับมาเป็นผู้ตัดสิน และนั่นก็คือเป็นต้นเหตุที่ทำให้เมืองนี้นั้นมีคนมาท่องเที่ยวมากมายโดยเฉพาะในเทศกาลเล่นว่าวครับ